ครับ นี่ก็จะมารีวิว ดูนะครับ เป็นรองเท้านะครับ รองเท้าผ้าใบนะครับ สีดำนะครับ ว่า ดูเหมือนมันเล็กไปไหมนะครับ ว่าความรู้สึกมันจะเล็กมากๆนะครับมาลองแกะรีวิวดูนะครับเพิ่งได้มาวันนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ ได้ สีดำนะครับ เป็นไซส์ของยุโรปหรือเปล่านะครับ เป็น EV EU อ่ะ EU ไซส์ 42 นะครับ ผมสั่งนะครับก็ นี่ครับไซส์ 42เป็นลายนี้นะครับ โอเคอยู่นะ แต่ดูเหมือนมันจะเล็กอะนะครับ <laughs> ดูดิ รองเท้าผ้าใบนะครับ ก็100 กว่าบาทนะครับ ก็ไว้ใส่ไปทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเคมีหุ้มส้นนิดหน่อยนะครับ ก็โอเคละมีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สาย ก็ประมาณนี้นะครับ สายรัด เป็นยี่ห้อ แบรนด์ โอเค ก็ ทำเป็นที่ห้อยได้นะครับ เวลาเราซักนะแขวนได้นะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะ ทำเป็นหูหิ้วได้นะครับ แต่เขา ทำไว้ข้างหน้านะครับนี่ ก็จะไว้ แขวนอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ไม่เน้นเท่าไหร่แล้วก็ดู นะนี่ <laughs> ดูดิ มันก็เห็นไหมตรงปลายนี่ก็อันนี้มีอะไรติดอยู่ไม่รู้นะ ดูเหมือนเป็นด้ายนะครับเนี่ยเป็นด้าย นะครับเนี่ย ที่เขาเย็บ ไม่ค่อยจะปานนี้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหม แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่ถ้าคน อันนี้ก็คงไม่เอานะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมดู ได้มันยังเป็นเศษนี่คือตัดยังไม่ ขาดเลยนะครับ นะโอเคนะครับ ให้เป็นด้ายของตัวนี้หรือเปล่านี่ไม่ใช่ด้ายนะครับ เป็นสีเฉยแต่ดูเหมือนนุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม ใส่ดู ก็ 42 พอดีนะ พอดีเลยไม่เล็กนะครับ โอ้โห เรากะเท้าของเราได้ดีเยี่ยมมากนะครับ ก็ ใส่ไม่คับนะครับ ไม่หลวมนะครับ ก็โอเคแล้ว <laughs> นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้อันนี้ตัดก็ได้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ หรือ ใช้ไฟแช็กลนก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เชือกรัดได้นะครับ นะ โอเคแล้วขอให้เป็น รองเท้า สีดำนะ แล้วผมจะ ไว้ ทำงานนะครับโอเค แค่นี้แหละประมาณนี้เห็นไหมอันนี้ผมขออนุญาต ถุงเท้าอาจจะยาวไปหน่อยหนึ่งผมก็เลย <laughs> เอาหนัง ยืดเข้ารัดนะครับนะก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ